สบายดีท่านผู้ชมที่ตามรับชมสาวชะนีป่าเนาะ มื้อนี้สาวชะนีป่าสิมาตำหมากหุ่งพี่น้อง หากะขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตก เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวตากฝนพี่น้องเอ้ย ย่านมันบ่แห้งอยู่ดอก
สบายดีพี่น้อง
อันนี้น้องสาวหล้าเนาะ น้องสาวหล้าของสาวชะนีป่า กำลังสิตำหมากหุ่งกินกันตอนเที่ยงเนาะ เฮามีหลายเมนูเนาะพี่น้อง สาวชะนีก็เจ็บคอเป็นหวัด เสียงก็สิบ่คือเก่าปานใด
สบายดีพี่น้อง สิหาหมากถั่วไว้ตำ ตำถั่วเนาะ ตำถั่วปี
ตำถั่ว ตำถั่ว ตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงนี่ส่ำสิแซ่บ มีแต่ตำกับตำพี่น้องเอ้ย
ตำๆ แซ่บๆ
ตำใส่ข้าวปุ้นนำบ่ อันหมากหุ่งนะ
เบิ่งก่อน ใส่อยู่บ่ล่ะ ใส่มันยันกินข้าวบ่แล้ว
บ่ได้ใส่ เอาหมากหุ่งกินกับเนาะ นี่นะพี่น้อง เออ เอาข้าวปุ้นกินกับหมากหุ่งพี่น้อง สาวชะนีป่ากะเว้าผิดเว้าถูกเนาะ เกี่ยวข้าวเฮาก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนปรอยๆ พี่น้อง มัน ตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิบ่แฮงห้ำข้าวเฮาเบิดแล้วขนาดนี้ ขนของมาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย ของเอามาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีเมนูตำหมากหุ่ง ตำหมากถั่วเนาะ มีแต่ตำพี่น้อง จักสิกินหยังเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่อันผักเทียมมัน
ผักเทียมค่ะ
ใส่พริกลงไปพี่น้อง
อันตำบักหุ่งน่ะขอแบบเผ็ดๆ หน่อยเด้อ เป็นหวัด อยากกินเผ็ดๆ
โอเค จัดไป จัดไปพี่น้อง เผ็ด
ๆ มาพริกเขียวได้ถึงเผ็ด
พริกเขียวเผ็ดบ่
กันใส่รวมกัน
อันนี้สาวนัดบ้านนาเนาะ อันนั้นน้องคำพี่น้อง น้องนัดแล้วก็น้องคำ
มาครบแล้วก็
ฝนคือแฮงขึ้นแฮงขึ้นบ่ เพราะนั่นอีพ่อว่าฝนบ่แฮงนี่แฮง ฝนแฮงขึ้นแฮงขึ้น แฮง เพิ่นก็แฮงฮ้องเนาะ
เห็นแล้ว บ่เผ็ดไปบ่ว่าพี่น้อง
เอาจากหมากเอาสำอายุสาวอันชะนีป่าเหรอเด้อ
เกือบเลยแหละพี่น้องเอ้ย ทำหลายกว่าอายุน้องคิกกี้น้องอันนึงแล้วกัน
<laughs>
กำลังตำพริกเนาะพี่น้องตอนนี้
อันนี้เฮาสิตำหมักหุ่งก่อนเนาะ
แม่
จังตำหมักถั่ว ตำหมักถั่วสุดท้าย ถ้าขะแยงก็บ่ได้เก็บขึ้นมาเลย แนวกินกับพี่น้อง มาเบิ่งมาส้มนำกันว่าเมนูมื้อนี้เฮาสิมีกับข้าวจักอย่างแหน่
คนคือแห้งมาแห้งมาพี่น้อง
บรรยากาศตอนเที่ยงๆฝนตกตอนนี้พี่น้อง
ปลาแดกปรุงบ่มีเนาะ
ใส่มะนาวก่อนพี่น้อง
ใส่มะนาวแซ่บๆ
มะนาวนี่เขาจะใส่เป็นลูกเลยบ่
เบิดเลย
ว้ายสำสิแซ่บเปรี้ยวหวานเนาะ
เบิดเลยพี่น้องเลย
รสชาติเปรี้ยวหวานพี่น้อง
สามรสเลยพี่น้อง
เปรี้ยว
อุ้ยลมเบิดหมากเลยพี่น้องเลย เอาสิปาดใจออกสักหน่อย นี่ก็คือบ่คมแท้เนาะพี่น้อง
พอแล้ว พอ
อีกแล้วนึง แล้วก็ปลาแดกเนาะพี่น้องปลาละลงไป โอ้ยไฟบ่ได้
พี่น้องปลาร้าก็เป็นตาแซ่บนะพี่น้อง
ปลาร้าไฮได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาร้าปรุงพี่น้อง
เอาปลาร้าปรุงเฮาบ่มีบ่
ปลาร้าปรุงเฮาบ่มีเนาะ มีแต่ปลาร้าไฮ
สาวชะนีป่าก็ได้จับกล้องพี่น้อง ให้สาวนาดบรรณาเป็นคนตำ
ใส่ชูรสลงไปพี่น้องเป็นนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
พอ
น้ำตาลน้อยหนึ่งพี่น้อง
พอแล้ว ตำสิแซ่บพี่น้อง รสชาติ
ยั่วๆจักบาทเนาะ บกใส่หลายก็ย่ามันเค็มพี่น้องอันปลาแดกกันไฮเฮาเนาะบ่คือปลาแดกปรุงได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยใส่น้อยหนึ่งก็สิบ่เป็นน้ำเนาะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย
เทบะหุงลงพี่น้อง
ลงพี่น้อง
พี่น้อง สาวชะนีป่าน้ำลายสิไหล น้ำลายสิไหลก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย
ใส่ถั่วลงไปจักหน่อยเนาะ เพิ่มสีสัน บ่วงเฮาอยู่ไสบัด เพิ่มสีสันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ย ครบรสเลย จานหาหน่อยไปบ่นี่
เป็นตาสิแซ่บพี่น้อง บ่น้อยดอกซ้ำ
สวดโจโก้
อันนี้ตำถั่วต่อพี่น้องเอ้ย แต่ตำกับตำ
ตำกับตำพี่น้องแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย ครัวบ้านทุ่งพี่น้อง อยู่ทงไฮ่ทงนา อยู่เถียงนาน้อยเนาะพี่น้อง อยู่โคกไปเลยพี่น้อง เลยพี่น้อง
สาวชะนีป่าจับกล้องพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้อง ช่องสาวชะนีป่า
ต้องตำให้แหลกๆเนาะ ตำให้ละเอียดพี่น้องเอ้ย จังสิแบบเข้าเนื้อเข้าหนังแซ่บๆพี่น้อง ตำให้ถั่วแตกออกจากกันเนาะ ถั่วปีพี่น้องเอ้ย ได้บ่บุญมีบ่ได้กินถั่วปีนะเจ้อพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไป
บ่ได้เอาตอนมันใส่บ่
บ่ ยันก้างยันหยังใส่บ่
จังเลย
ใส่ก็ได้
จองก็ลืมเอาออกมาพี่น้องเอ้ย ลืมจอง
ก็เลยมาเอาบ่วงตักอีก ไปแจ้งแจ้งแจ้งอยู่เนาะ
ลืมจองแหละ ฝนกะตก สาวชะนีก็เลยขี้คร้านเข้าเมือเอาเนาะ ฝนกะตกริน พี่น้อง ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ปลาแดก ปลาแดกนัว ปลาแดกหยัง ปลาแดกกับใส่นัวเนาะ ปลาแดกนัว ปลาแดกเค็ม
พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำสาวนาดบ้านนาเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าลูก
บ่ขยับไปเลย
เราจะลงเป็น
บ่บังดอก เออ
เมนูพี่น้อง มีตำบักหุ่ง มีต้มกบ
พี่น้อง
ตำถั่วปีพี่น้อง มีขนมจีนเนาะ เมนูเฮาหลายอย่างเลย เด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำสาวชะนีป่าเด้อพี่น้อง
ตำบักถั่วแซ่บๆ มา มา ตัวนี้ป่า มา มา เข้ามา เข้ามา แซ่บบ่ลูก ตำหัวแซ่บเนาะ ข้าวหอมมา มีแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลาร้าฮะ ตัวนั้นสุดยอดเลย เอามาลูกหล่ะ เอาหนังตักป้าเดี๋ยวให้มาสบายดีป้าลุง คือคนป้า
<laughs>
กินเองบอกนะ แซ่บเลยน้องอันนี้สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ มาตามไปเองบ้าง
สบายดีป่ะลุงเว้ย
อย่าไปใช้เอามือออก
มันบายนะมันบายกันเลย
ไม่ต้อง
มันบาย
สบายนะยกเขา
แซ่บพี่น้องว้าวลาย
สบายดีป่ะลุงล่ะ สบายดีป่ะลุงที่หากับน้องอันเนยเด้อ น้องเนยเด้อ กูบายป่ะลุง สบายดีป่ะลุงปุลูก สาธุทุทุทุจ้าทุจ้าดีป่ะลุงทุจ้า
มากินยังลูก
มามามา
มากินน้ำปลาผมมามา
คอยย่างนะลูก
น้องจะยังไง
แล้วคือภาษาเจียวหวานเลยอย่าง เรียกเจียวหวานก็มีเอามา มาร้านนะคะ
อ๋อกล้องนะ
แล้วก็บ่มีพัก สูง
เงินกองเงินกองเงินกอง
ไปไป
ไอ้สูงอ่ะนี่เลย น้อง ทุกอย่างเบิดพี่น้องเอ้ย
ป้า
เลือถูกไหวเปล่า
แซ่บบริสาวสนีลุยพี่น้อง
แซ่บ
สีมือสาวหนัดบรรณาล้วนๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บทั้งเคสพร้อมพี่น้องเอ้ย
จัดไปได้ทุกอย่าง
ผู้ให้ก็มีแซ่บนัวพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เฮาจบคลิปกันสำนี้เนาะฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวชะนีบ้านป่าในเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี